เป็นอะไร เป็นธรรมะ สิ่งที่มีจริง สิ่งที่มีจริงทั้งหมดเป็นอนัตตา ไม่ใช่ของใครเลย ไม่ใช่เราเห็น เห็นดับแล้ว ก่อนเห็นไม่มีเห็น เมื่อเห็นเกิดแล้วเห็นก็ดับ เหมือนกับไม่มี และประโยชน์อะไร จึงเป็นทุกขอริยสัจจะ สิ่งนั้นไม่ใช่ของใครเลย เกิดมีแล้วก็ดับ เกิดมีแล้วก็ดับ เป็นประโยชน์อะไร เริ่มเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ไม่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่มีอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นโลกแตกดับ คำว่าโลกะ หรือคำว่าโลก หมายความถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไป เป็นโลกแต่ละโลกแต่ละโลก คนตาบอดไม่มีโลกเห็น ไม่มีสีสันวรรณะต่างๆ คนหูหนวกก็ไม่มีโลกของเสียง กับการได้ยิน เพราะฉะนั้นเป็นธรรมะไม่ใช่ใคร เนี่ยค่ะ ต้องเข้าถึงคำว่าธรรมะทั้งปวงทั้งหมดเป็นอนัตตา นี่คือการเริ่มต้นที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ศึกษาด้วยความเคารพว่าพระองค์ไม่ได้ให้เชื่อ แต่ให้ไตร่ตรอง จนกระทั่งเข้าใจถูกต้อง หรือยังคงเข้าใจผิดอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เริ่มรู้จักธรรมะ ไม่มีใครทำให้ธรรมะเกิดได้เลย เกิดแล้วทั้งหมด เห็นเดี๋ยวนี้เกิดแล้ว จำเดี๋ยวนี้เกิดแล้ว ทุกอย่างที่มีเกิดแล้วทั้งหมด โดยไม่มีใครไปทำได้เลย จึงเป็นอนัตตา ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่ของใคร ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น นี่คือความเห็นที่ถูกต้อง ถ้าไม่เห็นถูกต้องอย่างนี้นะคะ เห็นว่าเป็นสัตว์บุคคลก็เป็นอัตตาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีธรรมะเลย ไม่มีการที่จะเห็นว่าเป็นคนนั้นเป็นคนนี้เป็นคนโน้น แต่เมื่อธรรมะเกิดขึ้น สภาพธรรมะหนึ่งคือสัญญา สภาพที่จำ มีจริงๆค่ะ แต่ก็ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นต้องมั่นคงว่าสิ่งที่มีจริงทั้งหมด เพียงแค่มีปัจจัยเกิดแล้วดับ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกิดแล้วไม่ดับ เพราะฉะนั้นจึงมีคำว่า สัพเพสังขาราอนิจจา ต่างกับสัพเพธัมมาอนัตตา ต้องทุกคำ เพราะฉะนั้นคำไหนก่อน เรื่องไหนก่อนคะ
สัมมาทิฏฐิก่อนก็ได้ครับท่านอาจารย์เพราะเป็นคำถามแรกแล้วก็มีประโยชน์นะครับว่า
คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังแล้วต้องไตร่ตรองไหมคะ หรือเชื่อทันที
สำหรับผมแล้วนะฮะ ก่อนที่จะ ฟังคำของ สัมมาสัมพุทธเจ้านั้น คนที่จะจะฟังมีอยู่สองแบบคือคนที่ยังไม่เชื่อ กับคนที่ ไตร่ตรองแล้วว่าคำของสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสมควรเชื่อถือ เพราะ
แล้วจะรู้ได้ว่าอย่างไร ว่าคำไหนเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่ามีคนที่ไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความโกรธก็มี
ครับ
ด้วยความเห็นผิดก็มี
ครับ
แล้วพระองค์ตรัส ถ้าไม่พิจารณาไตร่ตรอง จะรู้ไหมว่าคำไหนถูกคำไหนจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าฟังคำของใครทั้งหมดเลย
เข้าใจ ต้องไตร่ตรองครับ
ค่ะว่าจริงหรือเปล่าและจะรู้ว่าจริงไหมเมื่อสิ่งนั้นกำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าเราจะเข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำเดียวนะคะ ไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อไม่ใช่ฟังแล้วคิดเองแต่ต้องฟังความจริงว่าขณะนั้น เป็นอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นได้ยินคำว่าทิฏฐิ ทิฏฐิหมายความถึงความเห็น
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยมีความเห็นต่างกัน
ใช่
บางคนเห็นว่าตายแล้วศูนย์ เห็นอะไรก็เห็นได้
ครับ
ตามความที่คิดของแต่ละคนเพราะฉะนั้นทิฏฐิคือความเห็น เห็นขณะนี้จักขุวิญญาณเป็นทิฏฐิหรือเปล่า
มันคนละเรื่องกันป่ะครับ
ถูกต้องค่ะเพราะจักขุวิญญาณเพียงเห็นสิ่งที่ปรากฏเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
ไม่ใช่ความเห็นผิด แต่สิ่งที่ถูกเห็นเป็นอะไร
สิ่งที่ถูกเห็น
ค่ะ ต้องมีเห็นกับสิ่งที่ถูกเห็นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกเห็นเดี๋ยวนี้
สิ่ง
ถูกเห็นเนี่ยเป็นอะไร หนึ่งสิ่งใดคืออัตตา ถูกต้องไหมคะ
เป็นตัวตน
เพราะฉะนั้นขณะนี้ถ้าเห็นว่าเป็นคนนั่งที่นี่ เป็นความเห็นถูกหรือความเห็นผิด
อันนี้ก็ยากจะพูดว่าเป็นความเห็นถูกหรือความเป็นพลังงาน
เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นจึงเป็นอัตตาเห็นว่าเป็นอัตตาก็คืออัตตานุทิฏฐิ เป็นความเห็นผิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งที่มีจริงทั้งหมดเป็นธรรมะทั้งนั้นแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นจักขุวิญญาณเป็นธรรมะหรือเปล่า
เป็นครับ
สิ่งที่ถูกเห็นเป็นธรรมะหรือเปล่า
เป็นครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีสัตว์บุคคลใดทั้งสิ้น เริ่มที่จะเข้าใจคำของพระองค์ที่ตรัสว่าธรรมะทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้น คือสิ่งที่มีจริงเป็นอนัตตา ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด
ครับ
เพราะฉะนั้นเห็นคนเนี่ยเห็นผิดหรือเห็นถูก
คือถ้าเห็นว่าเป็นคนแล้วเห็นว่ามันเป็นอัตตาเห็นว่ามันเที่ยงก็ผิดครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเห็นผิดละ ในเมื่อเห็นจะเป็นใครไม่ได้เป็นนกเป็นหนูเป็นปูเป็นปลาเป็นกบเป็นอะไรไม่ได้เป็นเห็น เห็นเปลี่ยนไม่ได้นี่คือธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้ เพราะฉะนั้นคำของพระองค์เนี่ยค่ะเมื่อตรัสรู้แล้วจึงทรงแสดงสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้ซึ่งมีจริงๆในชีวิตประจำวันทั้งหมดให้รู้ว่า เกิดมามีเห็นเป็นเราเห็น ได้ยินเกิดเป็นเราได้ยิน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดคืออัตตาจนกว่าจะรู้ความจริงว่าแต่ละหนึ่งนั้นคืออะไร ถูกต้องไหมคะระหว่างคำว่าอัตตากับอนัตตาต้องเข้าใจก่อนไม่อย่างนั้นก็ผิดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความเห็นผิดเห็นว่าเป็นคนเห็นว่าเป็นดอกไม้ ไม่ใช่เห็นสิ่งที่ปรากฏทางตาตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นนั่นคือความเห็นผิดว่าเป็นอัตตา
ครับ
และเมื่อเห็นว่าเป็นเราเป็นเขาก็มีความเห็นผิดติดตามไปเรื่อยๆเพราะไม่รู้ความจริงว่าเห็นไม่ใช่สิ่งที่ถูกเห็น ทั้งสองอย่างมีจริงเป็นธรรมะ ถ้ากล่าวว่าเป็นธรรมะแล้วจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นดอกไม้เป็นอะไรไม่ได้เป็นได้อย่างเดียวคือธรรมะหนึ่งที่สามารถจะถูกเห็นปรากฏให้เห็นได้เมื่อเห็นเกิดขึ้นเห็นสิ่งนั้นเท่านั้นค่ะแล้วทั้งสองก็ดับไป อนิจจัง ทุกขังอนัตตา
ครับ
ทุกคำเปลี่ยนไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นคำที่เราคิดว่าเราเข้าใจแล้วเนี่ยนะคะ ในเบื้องต้น อริยสัจธรรม สิ่งที่มีจริงทุกอย่างมีจริงเปลี่ยนความจริงของสิ่งนั้นให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้เปลี่ยนเสียงให้เป็นกลิ่นไม่ได้เพราะฉะนั้นเสียงเป็นธรรมะหนึ่งกลิ่นเป็นธรรมะหนึ่งเห็นเป็นธรรมะหนึ่งเริ่มรู้จักธรรมะว่าคือสิ่งที่มีจริงทุกอย่างที่มีจริงทำไมมีจริงมีลักษณะให้รู้ปรากฏว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะคะทุกอย่างที่มีเป็นธรรมะหมด แต่ยังไม่รู้ความละเอียดว่าแต่ละหนึ่งเนี่ยเป็นธรรมะอะไร มิฉะนั้นจะไม่มีวันรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครๆก็พูดความคิดของตัวเองได้แต่พระองค์ตรัสว่าธรรมะ เป็นอนัตตาต้องไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด
กลับมาที่คำว่าทิฏฐิครับ คำว่ามิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิแก้ได้ไหมครับ สอนได้ไหมครับ แล้วใครที่จะสามารถ บอกสอนให้เป็นสัมมาทิฏฐิได้ครับ
พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพระบารมีเพื่อที่จะตรัสรู้ความจริงของสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้และทรงแสดงความจริงของสิ่งที่มีจริงให้คนอื่นพิจารณาไตร่ตรองว่าจริงไหม เห็นมีแน่ๆจำมีแน่ๆคิดมีแน่ๆแต่มีเมื่อเกิด ถ้าไม่เกิดไม่มี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เห็น เห็นเกิดเป็นเห็น เพราะฉะนั้นเห็นเป็นอะไร เป็นธรรมะ สิ่งที่มีจริง สิ่งที่มีจริงทั้งหมดเป็นอนัตตา ไม่ใช่ของใครเลย ไม่ใช่เราเห็น เห็นดับแล้ว ก่อนเห็นไม่มีเห็น เมื่อเห็นเกิดแล้วเห็นก็ดับ เหมือนกับไม่มี และประโยชน์อะไร จึงเป็นทุกขอริยสัจจะ สิ่งนั้นไม่ใช่ของใครเลย เกิดมีแล้วก็ดับ เกิดมีแล้วก็ดับ เป็นประโยชน์อะไร เริ่มเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ไม่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่มีอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นโลกแตกดับ คำว่าโลกะ หรือคำว่าโลก หมายความถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นดับไป เป็นโลกแต่ละโลกแต่ละโลก คนตาบอดไม่มีโลกเห็น ไม่มีสีสันวรรณะต่างๆ คนหูหนวกก็ไม่มีโลกของเสียง กับการได้ยิน เพราะฉะนั้นเป็นธรรมะไม่ใช่ใคร เนี่ยค่ะ ต้องเข้าถึงคำว่าธรรมะทั้งปวงทั้งหมดเป็นอนัตตา นี่คือการเริ่มต้นที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ศึกษาด้วยความเคารพว่าพระองค์ไม่ได้ให้เชื่อ แต่ให้ไตร่ตรอง จนกระทั่งเข้าใจถูกต้อง หรือยังคงเข้าใจผิดอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เริ่มรู้จักธรรมะ ไม่มีใครทำให้ธรรมะเกิดได้เลย เกิดแล้วทั้งหมด เห็นเดี๋ยวนี้เกิดแล้ว จำเดี๋ยวนี้เกิดแล้ว ทุกอย่างที่มีเกิดแล้วทั้งหมด โดยไม่มีใครไปทำได้เลย จึงเป็นอนัตตา ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่ของใคร ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น นี่คือความเห็นที่ถูกต้อง ถ้าไม่เห็นถูกต้องอย่างนี้นะคะ เห็นว่าเป็นสัตว์บุคคลก็เป็นอัตตาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีธรรมะเลย ไม่มีการที่จะเห็นว่าเป็นคนนั้นเป็นคนนี้เป็นคนโน้น แต่เมื่อธรรมะเกิดขึ้น สภาพธรรมะหนึ่งคือสัญญา สภาพที่จำ มีจริงๆค่ะ แต่ก็ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นต้องมั่นคงว่าสิ่งที่มีจริงทั้งหมด เพียงแค่มีปัจจัยเกิดแล้วดับ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกิดแล้วไม่ดับ เพราะฉะนั้นจึงมีคำว่าสัพเพสังขาราอนิจจา ต่างกับสัพเพธัมมาอนัตตา ต้องทุกคำละเอียดมาก สัพเพธัมมาอนัตตา ทุกอย่างที่มีจริง ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริง ถ้าไม่เกิดไม่มี สิ่งที่เกิดต้องมีปัจจัยทำให้เกิด ถ้าไม่มีตาไม่มีเห็น ถ้าไม่มีเสียงกระทบหูไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเกิดตามเหตุตามปัจจัย ด้วยเหตุนี้ในบรรดาสัพเพธัมมาอนัตตา ก็กล่าวถึงสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ว่าเกิดแล้วเพราะเหตุปัจจัย สัพเพสังขารา ตากับสิ่งที่กระทบตาเป็นปัจจัยให้จิตธาตุรู้เกิดขึ้นเห็น นี่ค่ะค่อยๆศึกษาไปจนมีความมั่นคงในคำว่าธรรมะ ในคำว่าอนัตตา สี่สิบห้าพรรษา ทุกคำเป็นสิ่งที่สามารถพิจารณาไตร่ตรอง เข้าใจถูกต้องขึ้น จนรู้ว่ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ไม่ใช่มีความคิดของเราเอง หรือคำของคนอื่นที่จะพึ่งได้ แต่คำจริงทุกคำที่ถึงที่สุดเปลี่ยนไม่ได้ ทั้งหมดเป็นคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส ให้ได้มีความเห็นที่ถูกต้อง ต่างกับความเห็นที่ผิดว่าเป็นเรา และเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะทุกอย่างที่มีจริง เป็นจริงแต่ละหนึ่ง เห็นไม่ใช่ได้ยิน เห็นไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏให้เห็น ค่อยๆเข้าใจแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ถึงความเป็นธรรมะที่เป็นอนัตตา ตลอดทั้ง สี่สิบห้า พรรษา ทั้งสามปิฎก
Can you see? What do you think?
What do you think? Is that better? Hi.